มาเขียนไฟล์ตัวต่อดินสอกันใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเขียนไฟล์เสร็จผมกลับห้องละไป เตรียมตัวสอนหนังสือพรุ่งนี้ โอเคครับคุณบิ๊กซีอยากรู้รีให้นั่งทำงาน วาดพี่ชายพี่สาวแล้วก็ ให้นั่งเขียน 3D ครับมาอย่ามาดูงาน 3D กันใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ครับพี่ชายพี่สาวครับ มีงาน เปิดไฟเยอะไม่ได้เพราะไม่มีแบตนะเพราะคอมพังผมเอาชุบชีวิตขึ้นมาไอ้คอมเครื่องใช้ได้แม่งก็เป็นไรไม่รู้โดน2 เทราไบต์ไปแม่ง ยังไม่ทันเปิดเครื่องแม่งเปิดเองติดติดดับดับติดติดดับดับโอ้แม่งเจอ2 เทราไบต์ไปแม่งพังเลย 2 เทราไบต์แม่งตัว600-700โอ้ เนี่ย เครื่องมันเก่าด้วยมันใช้2 เทราไบต์ไม่ได้เลยรวนเลยพังเลย แค่มาลุยงานกันดีกว่า โอเคครับอยู่พิซีอยากรู้เลยครับ ไปดูงานกัน ตอนนี้ผมจะตัดตรงนี้ออก เพื่อให้เรียบๆเป็นทางการแต่ยังใช้ข้อตัวล็อกดินสออยู่ตัวเดิม โอเคครับเดี๋ยวผมตัดตัวกระหนกออกเลยดีกว่า แป๊บหนึ่ง <laughs> กดบัตรกัน มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์มือ โอเคมาตัดกันเลยดีกว่า ไอ้หำเอ้ย เดี๋ยวอันนี้ เป็นบ้าอะไร มันเป็นอะไรของมัน โอเคผมตัดออกแล้ว พี่เผงยังไม่หมดเอาใหม่เดี๋ยว ผมเชื่อมให้มันเป็น เนื้อเดียวกันดีๆกัน อยู่ไหนวะ จัดการโพลีกอนกัน ปั๊บเป็นเนื้อเดียวกันมาตัดกันเลยดีกว่า โอ้ยลำบากลำบากใจเอ้ย ตัดกัน ตัด ปั๊บผมตัดละมาเราจะทำให้มันเป็นทางการ ให้เป็นทรงกระบอกโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันผมต้องใช้2มือละ มือนึงกับคีย์บอร์ดนะ เพราะว่า ZBrush กับ Nomad มันใช้ แท็บเล็ตไงแต่ ZBrush มันใช้เมาส์ โอเคครับผมจะถนัด ZBrush มากกว่าโอเคครับขอบคุณพี่ซีบรีให้นั่งเขียน 3D ครับ เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นทางการไปแล้วก็กลับไปฉีดโมแล้วก็ไปนั่งอ่านหนังสือเตรียมสอนเลยโอเคครับแต่ ZBrush แล้ว ตอนนี้ผมเขียนไฟล์เสร็จแล้วครับ <laughs> เรียบๆเป็นทางการเลย ไปต่อดินสอนะเด็กๆ เดี๋ยวมีตังค์อยู่20 บาททั้งตัวคุณแม่ให้มา60 บาทกินข้าวไม่มีตังค์เลยอย่าซื้อกาวร้อนตอนเย็นขอแม่อีกแม่บ่นอีกแน่เลยแม่ครับ10-20 บาทแล้วกินข้าวแม่ โอเคครับพรุ่งนี้อันนี้อาจจะฉีดโมแล้วก็ไปให้พอใจเลย พอใจจะได้คนแรกที่ใช้ตัวต่อดินสอ <laughs> โอเคครับ ผมว่าผมจะ อ้าไฟล์ตรงนี้ให้อ้ากว้างๆขึ้นนะ เดี๋ยวใส่กาวร้อนไปมันก็คงอ้าได้เยอะขึ้นนะเพราะเมื่อคืนผมอ้าตรงเนี้ยปุ๊บ หักเลย ต้องใช้กาวร้อนช่วยให้มันเหนียวขึ้นละ โอเคครับดูเป็นทางการขึ้นตัวต่อดินสอ ใส่ตัว N ไปสักตัวดีไหม <laughs> โน้ตอะไรอย่างเงี้ยเขียนชื่อ โอเคครับ ได้ตัวเขียนไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณพี่ซีใหญ่ลุลีครับ ไปฉีดโมกันดีกว่าตั้งระบบแล้วก็อ่านหนังสือพรุ่งนี้ไปสอนหนังสือโอเคครับใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ งานฉีดโมอยากได้แบบไหนสั่งได้ฉีดกันสดๆเลยก็ได้เขียนกันในคอมสดๆเลยนะครับ แล้วก็ไปหล่อเป็นโลหะเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดหรือปิดทองคำแท้ก็ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้ไม่คิดมากราคาก็จะถูกลงนะครับเรียนสั่งงานโทรมานะครับงานวาดงานปั้นงานวาดงานคอมงาน 3D โฆษณาคุยกันนะครับ โอเคครับพี่ชายเดี๋ยวไปส่งให้ที่หอครับน้องบ้านไม่สวยเก่าขอโทษครับ ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีครับไปแล้วขอบคุณร้านเน็ตพี่ๆครับร้านเน็ตพี่สาวพี่ชายครับ ร้านพี่ปาที่ให้เน็ตมาโน้ตไม่มีตังค์สักบาทเลยอาศัยเน็ตที่หออาศัยเน็ตที่บิ๊กซี โอ้ไปโทรหาแม่ไม่ได้แม่โอนให้ก็ต้องมายืมเน็ตเขาเอาเงินออกอีก โอเคครับเดี๋ยว save ก่อน เดี๋ยวมัวคุยไปปิดไปโอ้เขียนตั้งนาน ลืม save นี่ร้องไห้เลยขี้มูกโป่งเลยโอเคครับ ไงใครอยากได้ ตัวต่อดินสอ20 บาทนะซื้อไฟล์ผมก็คุยกันนะครับ ซื้อไฟล์ผมไป ทำเป็นอาชีพก็ได้นะครับ ตัวต่อดินสออันนี้ก็ต้องเป็น6มีหลาย จะซื้อผมขายอะไร20 บาทหรือเด็กๆตั้งใจเรียนครูโน้ตแจกฟรีเลยโอเคครับไปแล้วครับหมูมากจัดไปแล้ว ขอบคุณพี่ๆอย่ารู้เลยครับ ขอบคุณพี่ๆครับ <laughs> ยืมเน็ตร้านพี่ปา ขอให้พี่สาว <laughs> เอาตังค์ออกให้หน่อยร้าน ประกันครับโอเคครับไปแล้วครับ ได้ตัวต่อมาแล้วเดี๋ยวไปฉีดโมกัน ก็ดูเป็นทางการมากขึ้นกว่าเมื่อวานเมื่อวานเป็นกระหนกแล้วมันเทอะทะอะไรอย่างเงี้ยผมเนี่ยอาจจะปรับทรงไม่สวยนะครับเนี่ยดูเป็นทางการกว่าเรียบๆง่ายๆโอเคครับไปแล้ว
ตอนนี้ผมแปลงไฟล์เข้าเครื่อง cnc แล้วครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน ตอนนี้เครื่อง cnc ทำงานแล้ว ได้ถาม แต่ ฉีดโมครั้งแรกหรือปริ้นครั้งแรกมันมักจะเสีย แต่เส้นก็สวยอยู่นะผมว่าไม่เสียนะ แต่ครั้งแรกต้องทำใจเลยอาจจะเสีย เขาเป็นการปล่อยเส้นเทสงาน โอเคครับผมนั่งอ่านหนังสือแล้วมันยังไม่เสีย ผู้สอนถนัดซีบัตแต่ไปสอนโนแมสเดี๋ยววันนี้ผมไปสอน อะไรอ่ะ <laughs> ลืมชื่อลูกศิษย์ อะไรนะใจ เต็มใจ <laughs> ลืมชื่อลูกศิษย์ พอใจเดี๋ยวสอนพอใจลงสีในโนแมสนะแบบง่ายๆเขาปั้นให้นูนได้แล้วแบบง่ายๆ พรุ่งนี้ว่าจะสอนลงสีแล้วก็สอนปั้นตุ๊กตาหมีเป็น 3D แบบให้เป็นรอยตัวขึ้นมาง่ายๆแล้วก็ลงสี โอเคครับ ขอบคุณคุณพ่อให้ ศึกษาเรื่องนี้ต่อครับคุณพ่อก็กลัว จะกลัวไปเล่นเกม คุณพ่อคงไม่ซื้อโทรศัพท์ให้ก็ใช้แท็บเล็ตที่ผมซื้อมาสอนเด็กอย่างไร เด็กก็ซื้อมาสอนเด็กนี่นะ ไม่ใช้ให้พอใจใช้เครื่องผมเลย เรียนโอเคครับเดี๋ยวมาดูงาน ใช้เวลา1 ชั่วโมง นะตอนเช้าถ้าเกิดเสร็จก็พรุ่งนี้เอาไปให้พอใจใช้ต่อดินสอใช้ที่โรงเรียน นะครับคุณพ่อหลวงและก้าวของครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่24 บาท กินข้าวว่าจะเหลือตังค์สัก20 บาทเติมน้ำมัน20 บาทไปสอนหนังสือพรุ่งนี้ <laughs> ขอแม่ผมอีกมั้งเนี่ยแล้วพรุ่งนี้ได้ตังค์มา ก็มีติดป้าหมอดูอยู่100ติดร้านปะยาง หน้าหออยู่100ติดน้องร้านเพชรอยู่100ติดค่าเหล้าหลุดไป ช่วงนั้นเครียดหลุดไปสัก3 ขวดแล้วมั้งที่คลองถม เนี่ยนี่ผมตอนเนี้ย ผมว่าจะไปออกเครียดออกไปกินหลายรอบแล้วแต่ไม่ดีกว่าอย่าสร้างหนี้ ก็ได้อ่านแต่หนังสือทำงานทีดี ทำงานลูกค้าอยู่ห้องเนี้ย <laughs> ตังค์ไม่มีสักบาทเลย เดี๋ยวไปดูถ่าย เครื่องเล็กเดี๋ยวต้องเอามาเทสละ เพราะว่าเดี๋ยวพอใจเขาก็คงได้ใช้เครื่องเล็ก เพราะผมคงไม่มีเส้นและคงเป็นเส้นขวดน้ำละ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูงานครับพระหลวงข้างคอครับ อ่านหนังสือดีกว่า แบบสวยเลยครับเนี่ยครั้งแรกนะเส้นมันมาอย่างไรปิ้นมาอย่างไหนเนี่ย ตรงอื่นไม่สวยหมดไอ้เส้นนี้มันปิ้นมาอย่างไร โอเคเดี๋ยวคัดหน่อย สวยเลยครับเส้น เนี่ยครั้งแรกมันก็จะมีภาพตรงนี้เป็นปุ่ม มีภาพตรงนี้ปิ้นออกมา ครับผม ก็ รู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปหน่อยเทอะทะหรือเปล่าผมอาจจะปรับไฟล์ให้บางลงกว่านี้หน่อยเน้นความแข็งแรง หรือว่ามันใหญ่ไปนะ บางผมก็ต้องปรับระบบหล่อตันแบบว่าฉีดตันเลยมันก็จะแข็งแรง โคตรนานกับฉีดตัน อันนี้กวงนะไม่ได้ตัน ไม่ถึงกับกวงแบบเบา ก็เดือกวงแบบหนาๆ เพื่อเน้นความแข็งแรงใช้งานได้จริง ถ้าบาง เน้นให้บางผมว่าผมจะฉีดตันเลย แต่ก็ กลัวเรื่องระยะเวลานานอีก โอเคครับ สวยนะครับ ปิ้นมาอย่างไง ครับพ่อหลวงก็กั้งครับ ปรับระบบเนี่ยฉีดโมเขียนไฟล์เนี่ยมันก็ต้องมา test ปรับ test ใช้อย่างเงี้ย ครั้งเดียวมันก็คงไม่แม่นยำเลย <laughs> เหมือนการทำหลายๆอย่างเนาะ test อะไร โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน ฝั่งนี้สวย support แค่ support นะ เงยปิ้นมาเลย ยาวไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ใกล้เสร็จแล้วเหลืออีก 26% วันนี้ได้7เท่าไหร่ มองเห็นไหมครับ 74% โอเคครับ ได้ตัววงแหวนล็อก แต่ผมก็สำรวจเครื่องเหมือน ผมไข ตัวหัวฉีดไม่แน่นนะ ใหญ่แม่ง เยอะออกมา โอเคทำให้รู้ว่าผมไขไม่แน่น ผมเปลี่ยนหัวบ่อยอะ ใช้หัวเล็กหรือใช้หัวใหญ่ อันนี้เปลี่ยนจน ไขไม่แน่นมันก็เลยรั่วออกมานะ งานหน้าจะได้ไขแน่นๆทำความสะอาดหัวเลย โอเคครับใกล้เสร็จแล้วดูนิ้วก้อยกับ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกันเหลือตรงหัวล็อกละ อีก 20% พ่อหลงข้างกองครับ <laughs> คุมเครื่องไม่ได้ออกไปไหน แม่บอกตังกินข้าวเนี่ยนมไม่มีแล้วมีแต่ตังเติมน้ำมันไปสอนหนังสือพรุ่งนี้แม่ หมดตัวอาธงชัยโอนให้หน่อยนะคะ เสร็จแล้วครับจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นระบบที่แล้วอ่ะ1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วเนี่ย1 ชั่วโมงไม่กระเด็นออกมาเลยมันเร็วจัดขนาดปรับให้ช้ามันยังดูเหมือนเร็วเลยดูดิ ปรับให้ช้าเลย ถ้าเกิดอันนี้ปรับให้ช้าแล้วไม่ได้ช้าสุดแต่ก็ปานกลาง ล่อไป3 ชั่วโมง ถ้าผมปรับให้ช้าอีกมันก็ เน้นผลิตภัณฑ์นะ แต่คอยทั้งวันน่ะ <laughs> ก็เน้นช้าสุดๆอ่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้เน้นช้าอะไรมากมาย โอเคครับ จะเสร็จแล้วเหลืออีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 10-20% นะครับ เดี๋ยวช่วงใส่ดินสอละ <laughs> ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ปรับให้ไฟล์เล็กลงนิ้วเนี่ย โอเคครับ อันเก่านี่โอ้เป็นทำเป็นบูธได้ดีเลยนะ บูธลองอะไรสักอย่าง work เลยแข็งแรงมากเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูงานครับใกล้เสร็จแล้ว <laughs> ผมได้ออกกินข้าวแม่โอนตังค์ให้กินข้าวเลยครับ ฮัลโหลครับครับ งานแล้วครับ โอ้สวยเลยครับมาแกะ support กัน ยังไม่ได้เคลือบกาวเพื่อความแข็งแรง ผมก็คอยเมื่อกี้เปิด Nomad เล่น ว่าจะปั้นพวก แจกันหม้อไห แล้วฉีดโมออกมา จำหน่ายเล่นนะครับเนี่ย แล้วก็อาจจะใส่ลวดลายลายไทยอะไรเงี้ยเป็นลายเราเอง มาแกะ support กันละโอ้แกะง่ายนะ โอ้ นิ้วดันๆเลยนะ โอ้โหแกะค่อนง่าย ผมปรับละ ใช้งานได้จริงนะเน้นใช้งานได้จริง นะแต่ใครอยากได้แบบ ผม ไปใช้งานก็บอกนะครับมีเป็นเกรดด้วย เกรด A ก็จะ ฉีดโมตันให้มันจะเหนียวตึ๊บเลย อันนี้ก็แค่ปานกลาง หรือจะเอาแบบราคาถูกก็ได้ให้กลวง แล้วผมเน้นกาวร้อนให้ โอเคครับ อันนี้ผมก็เน้นกาวร้อนให้แล้วกัน อันนี้เอาไปให้พอใจ โอเคครับ พักเครื่องแล้ว ใครอยาก ได้ตัวต่อดินสอก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมเคลือบกาวแล้วผมใช้งานให้ดู แล้วเครื่องครับพอครับ จบงานครับ พี่ชายกลับแล้วบอกแล้วจะเดินเอาไปให้นะครับลูก ครับ ครับ ดับเครื่องก่อน พักเครื่อง อ๋อทำงานดีมากลูกพ่อ เส้นหมดห้องแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อ ลุงชัยผมหมดอุปกรณ์แล้วครับ อันนี้ผมต่อตัวต่อดินสอแล้วครับ ก็ทำให้ผมรู้ว่า ตัวนี้มันต้องเหนียว มันต้องแน่น ตัวล็อก ผมต้องเขียนไฟล์ใหม่เพื่อเอาลวดเข้าไปฝังข้างในได้ ถ้าไม่มีลวดเนี่ยแม่งแตกง่ายเหลือเกิน แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันต้องยืดหยุ่น ไอ้ตัวเนี้ย ตัวล็อก ผมเอาเหล็กฝังเข้าไป เนี่ยสองแกนมันเลยเหนียว ยืดหยุ่นได้ดี โอเคครับ ต้องเขียนไฟล์ใหม่เพื่อฝังเหล็กอีก โอเคครับ อันนี้ก็อันทดลอง <laughs> พอใจคงไม่เอาไปใช้หรอกมั้ง มันดู คราบกาวอะไรเงี้ย เนี่ยใส่เนี่ย ยืดหยุ่นลวดเหล็กหายืดหยุ่น นี่ผมต้องใช้เองละ นี่ก็เลื่อนเข้าไป เลื่อนยากเลย ได้ลวดมันก็เลยแบบ ได้ความเหนียวได้ความแน่น ได้ลวดได้แกนเหล็ก เนี่ยไอ้สองแกนเนี่ยมันมีเหล็กฝังอยู่ผมเอาเหล็กฝังเข้าไป นะครับ ใช้เอง อะไรเงี้ยเข้าใจจะใช้ไหมเนี่ย ก็ ทำให้ดูสะอาดน่ารักเด็กผู้หญิงได้น่าใช้หน่อย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ไปสอนพิเศษครับนี่ก็เลื่อน ยาวขนาดไหน โอ้แน่นเลย ก็เลื่อนเลย จะได้แน่นขนาดกันเลื่อนเลยเข้าไปบีบ แล้วก็แทกนี่ลง กระแทกก็ไม่ลงโอเคครับใช้เองดูแล้วเขินเหลือเกิน แล้วก็เขียนปากที่ เครื่องต้องดูไม่ให้ดีไม่ให้มีคราบ อันเก่าอยู่ด้วยไม่มีคราบมันก็เลยดึงอันนี้ไปด้วยเลยโอ้โห กำลังสวยนะ โอเคครับตัวต่อดินสอ ได้รู้ข้อบกพร่องเลยอย่าเขียนใหม่ ได้ใส่ลวดเข้าไปแล้วก็แกนเหล็กเข้าไป 3.1 2 3 วงแหวน โอเคครับ ถ้าไม่มีลวดนี่ ตัวล็อกจะล็อกไม่ได้แน่นนะมันยืดหยุ่นไม่ได้ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยไม่มีแกนเหล็กก็ยืดหยุ่นไม่ได้เหมือนกัน ครับเดี๋ยวแก้ไขว่างๆเดี๋ยวมาแก้ไขไฟล์อันนี้ ที่ใส่ดินสอ 1ไงที่ใส่ดินสอ1ทดลอง1ทดลอง2คงดีกว่านี้นะ อันแรกอะไออันแรกเมื่อวานเนี่ยเป็นกระหนกอันนี้อันที่ใส่ดินสอ2เริ่ม work แล้วเริ่ม work โอเคครับผมพักแล้วครับกินข้าว ข้าวคอครับ จบการทดลองที่ใส่ดินสอพรุ่งนี้พร้อมสอน เดี๋ยวเตรียมตัวสอนให้กินข้าวนะครับอ่านหนังสือแล้ว